โอเค แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมนะฮะจะมาทำคลิปแนะนำการสะเดาะสำหรับสายสะเดาะนะครับ ที่เป็นมือใหม่นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาสร้างตัวละครสำหรับสะเดาะกันก่อนนะครับ ตัวละครที่ใช้สะเดาะเนี่ยครับส่วนใหญ่นะครับที่เราต้องอัพมาก็คือ Dex นะครับเป็นหลักเพื่อให้สามารถ อัพ skill นะครับ skill นี้ Thievery นะครับในระดับ Advanced ได้นะครับ และที่เหลือเนี่ยคุณจะอัพอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเป็นมือสะเดาะครับเขาก็จะอัพเอ่อ running มานะครับ เพื่อใช้วิ่งนะครับ ใช้แบกอุปกรณ์ได้ แล้วก็ endurance ผมอะจะอัพมาอย่างละครึ่งนะฮะ แล้วก็ อืม ที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่เลยครับ diving อาจจะอัพมาก็ได้แต่คุณจะต้องไปลด skill อื่นนะครับ ไปลด int อย่างเงี้ย ลด int เหลือสัก ห้าแล้วกันนะครับ แล้วก็มาเพิ่ม Dex เพราะว่าเราไม่น่าจะสร้างบ้านอยู่แล้ว Engineer ไม่น่าจะอัพอยู่แล้ว หรือจะสร้างก็อัพมานิดหน่อยฮะ medium แล้วก็ Smithing นะครับ Thievery เนี่ยต้องเต็มนะครับ ไม่งั้นเนี่ยระยะเวลาในการสะเดาะเนี่ยมันจะมีน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ diving มา อ่ะ เอส ที อาร์ เนี่ยเอาเป็น ไรเฟิลแล้วกัน เอาไว้ยิงครับ แล้วก็ create ตัวละครเลยครับ ไป โอเค แล้วทีนี้นะครับ เราก็มาดูในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ที่ใช้สำหรับการฝึกสะเดาะ lockpick นะครับ อ่ะ มีอะไรกันบ้าง หนึ่งนะครับ สิ่งที่คุณต้องมีเลยคือ screwdriver นะครับ นี่คือนี้ อ่ะ สองชิ้นนี้นะครับ ผมหยิบมาให้ดูก่อนนะครับ screwdriver นะครับ ไม่มีผล ต่อการ หักของ lockpick นะครับ อ่า คือคุณสมบัติมันจะเหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันตรงแค่ stack นะครับ มันจะมีเยอะกว่าแล้วก็น้อยกว่าเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ต่อไปมาดูในส่วนของ lockpick นะครับ อ่า lockpick มันก็จะมีสามแบบนะครับ มันจะมีเป็น lockpick นะครับ ผมเรียกเป็น lockpick ธรรมดานะครับ อันนี้จะหักง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็เราลงมานะครับ มันก็จะเป็น lockpick อันนี้ผมจะเรียกขอเรียกว่าเป็นระดับกลางนะครับ มันก็จะหักยากขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็ ต่อมามันจะเป็น Advanced Lockpick นะครับ มันก็จะหักยากที่สุดนะครับ ทีเนี้ยไอตัว Lockpick ธรรมดาเนี่ย มันก็จะได้มาจากการ craft นะครับ แกะกล่องเนี่ยครับ Safety Pin box นะครับ take out ออกมานะฮะ แล้วก็เนี่ยครับ เราจะได้เป็น bobby pin ออกมาแล้วก็ craft เป็น lockpick นะครับ อ่า กด craft ไป เราก็จะได้ lockpick ออกมา นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับ lockpicking board เนี่ย เราจะเอาไว้ฝึกสะเดาะนะครับ การสะเดาะเนี่ยในขั้นแรกนะครับ เราต้องมาดูก่อนว่าก่อนที่เราจะใช้สะเดาะเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่ใช้สะเดาะเนี่ยมันจะมีสามระดับด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือมีระดับ basic นะครับ ล็อกระดับ basic แล้วก็ medium นะครับ advanced นะครับ ล็อกระดับ basic เนี่ยครับ มันก็จะเป็นล็อกที่จะเรียกว่าสะเดาะได้ง่ายที่สุดแล้วกันนะครับ ก็คือช่องในการหานะครับ มันจะแบบหาง่าย มันจะลงง่ายมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าไอความแตกต่างของสามล็อกเนี่ยครับ มันต่างกันยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นแผนภาพให้นะครับ ก็คือไอตัวล็อกล็อก basic เนี่ยครับ มันจะหาลงล็อกอะครับ ได้กว้างกว่า แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น medium นะครับ มันก็จะหาล็อกได้แบบแคบออกมาอีกนิดนึงนะครับ เวลาเราค้นหานะครับ แล้วก็ล็อกทองเนี่ยครับนะครับล็อก advanced เนี่ยครับเนี่ยครับ วงในการจะเรียกว่าวงในการสะเดาะลงไปครับ มันจะแคบที่สุดนะครับ ทีนี้ขั้นแรกสำหรับการสะเดาะนะครับสำหรับมือใหม่นะฮะ ผมอะอยากให้ลองฝึกนะครับ ฝึกเคาะ lockpick ไว้ก่อนนะครับ คือเราจะไม่กด lockpick เนี่ยครับ แบบหนัก เราจะกดเป็นครึ่งครั้งอะฮะ ก็คือเราจะกด กด กดแล้วปล่อย กดแล้วปล่อย กดแล้วปล่อยครับ เนี่ยครับ มันจะกดแล้วมันไม่แตก แต่ถ้าเรากดหนักเลยเนี่ย เนี่ยครับ มันจะแตก เนี่ย เนี่ยสามครั้งก็แตกแล้วนะฮะหนึ่ง สอง สาม เนี่ยครับ มันจะแตก มันจะแตกง่ายครับ แล้วต้องกดเป็นครึ่งครั้งครับ กดแล้วปล่อย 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 อ่า เนี่ยฮะ แล้วค่อยๆเหยียบเมาส์นะครับ หลักการของมันก็คือ เราต้องกดนะครับ กดตัว F นะฮะ เพื่อให้มันลงล็อกครับ และทีเนี้ยเราจะต้องเลื่อนเมาส์นะครับ ไปทางซ้ายนะครับ ไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับ เพื่อหาหาล็อกให้มันลงฮะ อ่า เป็นอย่างนี้ หนึ่งนะครับ กระบวนการแรกนะครับ คุณจะต้องฝึกนะครับ กด F นะฮะ ฝึกให้ตัว lockpick เนี่ยครับ กดมือไม่หนักฮะ มันจะได้ไม่หักครับ พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ยฮะ อันนี้คือกดเบาๆนะครับ มันจะหักยากนะฮะ ขั้นที่สองนะครับ คุณก็ต้องเลื่อนเมาส์ไปนะครับ ซ้ายหรือทางขวานะครับ เอาที่ตามแต่สะดวกนะครับ หรือว่าที่ถนัดนะครับ อ่า เนี่ยครับ ปึ๊บ แล้วค่อยๆขยับครับไปทางซ้าย หรือทางขวานะครับ โอเค ทีเนี้ยเมื่อคุณฝึกกดเนี่ยจนชำนาญแล้วนะฮะ จนชำนาญแล้วรู้สึกว่าแบบเออกดแล้วแบบมันไม่หนักแล้ว lockpick เริ่มไม่หักแล้วนะฮะ ขั้นต่อไปนะครับ คุณก็ต้องมา ฝึก เอ่อเลื่อนเมาส์นะครับ ไปซ้ายหรือขวา จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดอ่าลง ไม่ลงนะฮะ เราก็ขยับไปเรื่อยๆ กดปล่อยเพื่อขยับ กด F ลงไปนะครับ ไม่ใช่ ก็ปล่อยแล้วก็ขยับ แล้วก็กด F นี่ฮะ F F ขยับ F ขยับ F ขยับไป ถ้ารู้สึกว่ามันเร็วเกินไปหรือช้าเกินไปนะครับ ให้คุณนะครับ มาที่ อี เอส ซี นะฮะ ไปที่ Option แล้วก็ไปที่เมาส์นะครับ แล้วก็มาดูที่ Mouse Sensitivity Lock Picking นะครับ อันนี้มันจะมีผล นะครับ ในการสะเดาะ Lock Pick เป็นอย่างมากนะครับ คือมันจะวัดเลยครับว่า เอ่อ ไอตัวล็อกเนี่ยจะลงยากหรือลงง่ายขึ้นอยู่กับตรงนี้นะฮะ คือถ้าเราปรับเมาส์เร็วเนี่ยครับ การค้นหามันจะง่ายเพราะมันเร็วนะครับ แต่ว่าเวลาเราจะแบบเลี้ยงล็อกอะครับ มือเรามันจะแบบเรียกว่าไม่นิ่งแล้วกันนะเนี่ยฮะ ขยับนิดเดียวก็แบบ ไปละ เนี่ยฮะ ก็แนะนำให้ปรับมาช้าๆแล้วกันนะครับ แล้วแบบมาฝึกดูว่า จะเล่นระดับเท่าไหร่นะครับ ส่วนผมเนี่ยผมจะเล่นอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ครับ อันนี้ อันนี้ผมนะที่ผมปรับ อ่าพอปรับเมาส์เสร็จนะครับ แล้วก็มาลองสะเดาะดู นะครับ หลักการของมันก็คือกด F นะครับ ขยับ F ขยับ F ขยับเมาส์ F ขยับเมาส์ขวา F ขยับเมาส์ขวา ไป อ่าหลักการของมันนะครับ ก็คือการกดนะครับ กด F แล้วก็ขยับ มือขวาครับ ที่จับเมาส์อยู่ F ครับ ขยับเมาส์ อ่าทีนี้เมื่อเราฝึกกดเมาส์เบาได้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มขยับได้แล้ว เราก็ฝึกเลี้ยงครับ กระบวนการฝึกเลี้ยงเนี่ย เราจะเริ่มจาก ล็อกธรรมดาก่อนนะฮะ เพื่อให้เรารู้ว่ากระบวนการเนี่ย ไอตัวล็อกเนี่ยมันทำงานยังไงนะฮะ นะขั้นแรกให้หา อ่า หาเจอ ค่อยๆขยับขยับเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆฮะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ถ้ามันแตกเนี่ย มันปกติอยู่แล้ว สะเดาะไปเรื่อยๆครับ หาไปเรื่อยๆ แต่เวลาหาเนี่ยฮะ อยากให้หาเป็นทางเดียวกันนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราแบบ จะขยับไปทางขวานะครับ ก็อยากให้แบบไปขวายาวๆเลยฮะ เพราะว่ามันมันจะแบบไม่มั่วฮะ ถ้าเราแบบสะเดาะซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ย มันจะแบบ เราจะจำ ไม่ได้ว่าเมื่อกี้ล็อกมันลงไหน อ่าเนี่ยเมื่อกี้ลงเนี้ย แล้วก็โอกาสมันจะแบบยากด้วยครับ ก็อยากให้แบบสะเดาะไปทางเดียวกันเลยฮะ เนี่ยครับ เรียบร้อย ต่อไปนะครับ เมื่อเราเริ่มฝึกนะครับ ไปได้ระดับหนึ่งเนี่ย ก็ค่อยๆเพิ่มระดับนะครับ เป็นล็อกมีเดียม ไปก็ได้ คือถ้าฝึกไปตั้งแต่แบบ เข้ามาฝึก advance เลยจะรู้สึกว่าท้อมากฮะ ถ้าแบบฝึกสะเดาะไปแล้วแบบมันไม่ลงล็อกสักทีฮะ มันก็จะรู้สึกแบบท้อมากเลย อ๋อ อีกอย่างหนึ่งเวลาสะเดาะนะครับ อยากให้เป็น first person นะครับ เพราะว่าเราอะครับจะต้องฟังเสียง มันจะมีเสียงชนเนี่ยฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองสะเดาะเป็นล็อกธรรมดาแล้วกันฮะ มันจะมีแก๊ก อ่าเนี่ยฮะ ก๊อกแก๊กแก๊กแก๊ก อันเนี้ย อันเนี้ยคือล็อกมันชนนะครับ มันไปต่อไม่ได้ เราจะต้องขยับเมาส์นะฮะ เสียงอ่ะมันจะได้ยินชัดกว่า อ่า เดี๋ยวผมจะเป็น มุมมอง third person นะฮะ อ่า สังเกตไหมฮะ เสียงมันจะเบากว่า อ่า เนี่ยฮะ เสียงมันจะเบากว่ามาก ก็อยากแนะนำให้เป็น first person นะครับ แล้วก็ เวลาไปสะเดาะครับ อยากให้หามุมนะฮะ ทำให้แบบหน้าจอมันแบบมืดมากที่สุดอะครับ เพราะว่า มันจะมีผลต่อ frame rate นะครับ ทำให้เราอะสะเดาะได้ลื่นขึ้น เนี่ยฮะ ผมจะส่วนใหญ่ก็เวลาสะเดาะก็จะหมอบคลานนะฮะ แล้วก็ก้มหน้า นะฮะ มันทำให้การสะเดาะเนี่ยลื่นมาก ก็ฝึกสะเดาะไปครับ อ่า ต่อไป นะครับ มาที่ล็อก medium นะครับ ล็อก medium เนี่ย มันก็จะสะเดาะยากขึ้นมานิดนึงนะฮะ คือตัวล็อกเนี่ยมันก็จะแคบขึ้นมานิดนึง เราก็ฝึกหาไปเรื่อยๆเหมือนเดิมครับ ก็ค่อยๆฝึก ค่อยๆฝึกขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เจอค่อยเลี้ยง เดี๋ยวมันก็ลงฮะ กดไปเรื่อยๆ เมื่อเวลาแบบเราเจอล็อกเนี่ยฮะ เราก็แบบค่อยๆย้ำนะฮะ ย้ำ F ลงไป อย่างเช่น เดี๋ยวผมยังหาไม่เจอสักครู่นะฮะ อ่าเนี่ย เราค่อยย้ำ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 แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะย้ำเนี่ย ย้ำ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 แล้วค่อยๆขยับมา ย้ำ F ลงไป คือถ้าเรากดกด F หนักเลยครับ มันจะทำให้ล็อกนะฮะ มันแตก อ่ากรณีที่เราแบบสะเดาะไปแล้วอะฮะ แล้วมันแบบหาไม่เจอก็ปล่อยมันไปครับ อย่าไปซีเรียสกับมัน อ่าเจอ อันนี้ไปทางขวานะครับ โอเค ต่อไปมาที่ล็อก Advanced นะครับ อ่า Advanced Lockpick อันนี้จะเป็นล็อกที่ มีระดับ ความยากที่สุดนะครับ ในการสะเดาะนะฮะ เราก็ สะเดาะเหมือนเดิมครับ หาเรื่อยๆครับ ดูว่าไปทางไหนนะฮะ เนี่ยก็สะเดาะหาเรื่อยๆ อันนี้เป็นทริคของผมนะครับ เวลาผมสะเดาะเนี่ย ผมจะนับด้วยว่า ตัวล็อกพวกนี้มันจะ จะสะเดาะได้กี่ครั้งนะฮะ คืออย่างเช่นเหมือนล็อกตัวเนี้ย อันนี้ผมผมจะเอาไอ้พวก Advanced Lockpick หรือว่า Lockpick ธรรมดาเนี่ยมาอธิบายในตัวล็อกทองเลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ครับผมอะจะไม่เอาไอ้พวก Advanced Lockpick หรือว่า Lockpick ระดับกลางเนี่ยฮะไปสะเดาะล็อกธรรมดาอยู่แล้ว คือเราใช้เป็น lockpick ธรรมดาเนี่ยก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็หักยากอยู่แล้วครับ ทีนี้พอเป็นพวกล็อกทองเนี่ยฮะระดับในความยากของมันนะครับ มันจะทำให้พวก lockpick หักง่าย เหมือนอันเนี้ยเวลาผมฝึกอะไอตัว lockpick ธรรมดาเนี่ย ผมอาจจะกดให้ได้แปดครั้งฮะอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครั้งที่แปดมันก็จะหักพอดีอันนี้คือแปดครั้งนะฮะ เวลาคุณผู้ชมดูเนี่ยฮะเอ่อเวลาเอาไปฝึกนะฮะ อยากให้ฝึกเนี่ยครับ ให้ได้ประมาณเนี้ยฮะหก เจ็ด แปด ครั้งที่แปดมันจะหักพอดีครับ เราก็จะรู้เลยว่าเราอะกดเบาหรือว่ากดหนักครับ คือถ้าเรากดได้แบบระดับประมาณนี้เมื่อไหร่เจ็ดหรือแปดครั้งเนี่ย ก็จะรู้แล้วว่าเรากดเบาขึ้นนะครับ และที่เหลือก็แบบเราแค่ไปฝึกเรื่องแบบเลี้ยงอะฮะ อ่ะเจอแล้วค่อยเลี้ยงเนี่ยฮะ กด F ปล่อย F แล้วปล่อย F แล้วปล่อย เนี่ยค่อยๆขยับไปเรื่อยๆฮะ มันก็จะได้ อ่ะ เมื่อกี้เรามาอธิบายเรื่อง lockpick ธรรมดาไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็น lockpick ระดับกลางนะครับ อ่ะ เรามาสะเดาะล็อกทองมั่งเหมือนเดิมนะครับ Advanced Lockpick อ่ะ สังเกตไหมครับ จะได้เก้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ผมลง F หนักไปครับ มันก็จะหักอย่างเงี้ยฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เวลามันไม่ทันด้วยนะฮะ ดูเวลาให้ดีนะครับ ถ้ากดเร็วก็ดีนะฮะ ผมเป็นคนกดช้ามากเลยอะ หนึ่ง หนึ่ง สอง ไปไปไป ไม่ไปฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ lockpick ธรรมดาเนี่ยมันจะได้เก้าครั้งนะครับ ต่อไปไปที่ Advanced Lockpick นะครับ Advanced Lockpick เนี่ย รู้สึกจะได้สิบครั้งนะฮะแป๊บนึงนะครับ ลงซะงั้น แป๊บนึงนะฮะ โอเค เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาใหม่ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ อ่ะ สิบครั้งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค สิบครั้งนะครับ แสดงว่า อ่ะ เรามาสรุปกันเลยนะครับ การที่มันจะหักเนี่ยฮะ ไอตัว lockpick ธรรมดาเนี่ยมันจะกดได้ประมาณแปดครั้งนะครับ แล้วก็ไอตัว lockpick ระดับกลางเนี่ยมันกดได้ประมาณเก้าครั้งนะฮะ โดยประมาณนะครับ คือขึ้นอยู่กับความหนักเบาของมือนะครับ แล้วก็ตัว Advanced Lockpick เนี่ยจะกดได้ประมาณสิบครั้งนะฮะ ทีเนี้ยเวลาไปสะเดาะครับ เราก็เลือกเลยครับว่า ตัวล็อกเนี่ย มันเป็นล็อกยังไงล็อกเป็นล็อก ทองไหมเป็นล็อก เอ่อเงินไหมหรือว่าเป็นล็อกแบบเป็นล็อกธรรมดาฮะล็อกเหล็กเนี่ยฮะเราก็ไปดูเลยสำหรับสิ่งที่เราจะใช้ในการสะเดาะฮะ มันจะได้ไม่เปลืองทรัพยากรนะครับ ต่อไปมาในส่วนของถุงมือนะครับ อ่าถุงมือ ถุงมือเนี่ย เราจะต้องใช้ในกรณีที่มันมีไฟฟ้านะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน ถุงมือยางสามสีนี้เป็นเหมือนกันนะครับผมจะเรียกว่าถุงมือยางหนานะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นถุงมือแพทย์นะครับถุงมือแพทย์เนี่ย มันจะเหมือนเราถอด ถุงมือนะครับ มันจะช่วยให้เนี่ยเวลาเราสะเดาะครับ มันจะทำให้มือเรานิ่งขึ้นก็คือ lockpick มันก็จะหักเหมือนเดิมเท่าที่นับกันมาเมื่อกี้นะครับแต่ถ้าเราใส่เป็นถุงมือยางหนาเนี่ยฮะมันจะทำให้มือเราแดงอ่ะเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะครับ ปึ๊บ ลงมาดูปึ๊บ อ่าเนี่ยมือเราจะแดงนะครับ ทำให้การสะเดาะเมื่อกี้ มันจะลดไปหนึ่ง อืมหักง่ายขึ้นไปหนึ่งครั้งมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะเดี๋ยวลองดูนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าวหก เมื่อกี้เราได้แปดใช่ไหมฮะนี้จะเหลือหกครั้งเห็นไหมครับมันจะหักง่ายขึ้น ถ้าเราใส่ถุงมือที่เป็นสีแดงครับถุงมืออย่างอื่นก็ได้แต่ถุงมือยางเนี่ยจะเอาไว้สะเดาะแบบล็อกที่มันมีไฟฟ้าใส่ลงมานะฮะ เราจะได้หกครั้งทำให้การ เลี้ยงเนี่ยมันยากขึ้นถ้าเจอฮะมันก็แบบจะหายากอ่ะมันจะสะเดาะยากขึ้น เพราะว่าครั้งในการกดเราจะน้อยลงฮะ เนี่ยครับมันก็แตกแล้วแป๊บเดียวก็แตกแล้วแต่ทีเนี้ยถ้าเราใส่ถุงมือเหลืองเนี่ย ถุงมือเหลืองเนี่ยไอถุงมือแพทย์เนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะ เอ่อ lockpick ของเราเนี่ยมันหักยากขึ้นฮะหนึ่ง จบเลยหาเจอทั้งนั้นแป๊บนึงฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ้าวหกเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดอ่าเนี่ยเจ็ดครั้งฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่ง เดี๋ยวผมสะเดาะทิ้งก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ามันจะได้เจ็ดครั้งนะครับ ถุงมือเหลืองเนี่ยไปทำให้เรากดได้ประมาณเจ็ดครั้งนะครับแต่ทีเนี้ย ถ้าเราไปเจอล็อกที่มันไม่มีไฟฟ้าก็เหมือนเดิมนะครับถอดถุงมือดีที่สุดครับเนี่ยเมื่อสังเกตที่ตัวมือนะฮะ ข้างล่างที่ใกล้ๆ fame point ฮะมันจะทำให้เรา กดได้เยอะขึ้นนะฮะก็คือมือเราจะเบาขึ้นนะครับถ้าเราไม่ใส่ถุงมือเลย ทำให้เราสะเดาะง่ายขึ้น เนี่ยเลี้ยงง่ายขึ้น พูดนะฮะ เนี่ยครับ เวลาหาไปแล้วก็ค่อยๆสะเดาะไปเรื่อยๆ อืดหาเจอแล้วค่อยๆลงฮะ ความเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับ เอ่อ แล้วแต่บุคคลเลยนะว่าแบบคุณจะฝึกแบบชอบสะเดาะเร็วๆหรือว่าสะเดาะช้าๆก็ได้นะฮะ อ่ะสะเดาะช้าๆแบบนี้ก็ได้ ค่อยๆหาไปเรื่อยๆฮะ เจอก็กดก็ลง มันจะมีนะครับ lucky shot เหมือนเมื่อกี้ เห็นไหมฮะ คือบางครั้งอ่ะเรากด F มาปุ๊บมันก็แบบลงลงไปเลยฮะ มันจะมี lucky shot อันนี้ก็ แล้วแต่นะครับบางรอบ แต่ส่วนใหญ่อะที่ผมแบบ ตอนฝึกสะเดาะแรกๆอะนะ มันก็จะมีแบบสี่สิบครั้งมันจะโผล่มาหนึ่งครั้งเนี่ยฮะ ไอตัว lucky shot เนี่ย กด F แล้วแบบกดค้างๆไปแบบ แล้วมันก็ลงเลยฮะ ไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องอะไรเลย ก็มีบ้างนะครับ มีหลุดมาบ้าง อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ และต่อไปนะครับ ไอ้พวกถุงมือยางเนี่ยฮะ เวลาไปสะเดาะไฟฟ้านะครับ คือ ถ้าตัวถุงมือเนี่ยมันเปียกน้ำนะฮะ มันก็จะไม่มีผลที่จะป้องกันไฟฟ้าจากเราเลยฮะ เราก็จะโดนไฟฟ้าช็อตอยู่ดี นะครับ โอเค น่าจะหมดแล้ว หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้แบบ ผู้เล่นใหม่ฝึกบ่อยๆนะครับ เพราะว่า ช่วงแรกมันจะแบบรู้สึกท้อมาก ถ้าฝึกสะเดาะไปแล้วแบบ มัน มันไม่ลงล็อกสักทีอะฮะ ผมก็เป็นครับทุกคนแบบน่าจะเป็นเหมือนกันนะฮะ ก็อยากให้แบบฝึกไปเรื่อยๆครับ ก็คือนั่งมานั่งเคาะอย่างเงี้ยฮะ เล่นไปเรื่อย เนี่ยฮะ เดี๋ยวมันก็ได้ครับ ก็นั่งฝึกไปเรื่อยๆ คือหลักๆครับ อยากให้แบบฝึกเลี้ยงฮะ ฝึกเลี้ยงให้ได้เนี่ย กดรัว F ตอน ตอนที่ล็อกมันจะลงฮะ แปด อ่า ไม่เป็นไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ๊ะ ลง เนี่ยฮะ ไม่ยาก ไม่ยากครับ ก็ลองฝึกสะเดาะดูนะครับ แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวมันก็ลงของมันเองฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอ จบคลิปนะครับ แนะนำการสะเดาะ สำหรับผู้เล่นใหม่ไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะฮะ โอเค สวัสดีครับ